ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ในตอนท่องเรื่องของพรหมนารถดาบสต่อไป เป็นนั้นว่าเมื่อวันก่อน มาจบลง ที่พระนางรุจาราชกุมารี ได้สดับจากพระพี่เลี้ยงนางนมว่าพระราชบิดาไม่เอาไหน ไปยุ่งกับกามารมณ์ เห็นว่าไม่ถูกไม่ต้องจึงได้หาโอกาสเข้ากราบทูล เมื่อได้จังหวะแล้วจึงได้เข้าไปพร้อมกับบรรดาบริวารพระเฝ้าพระราชบิดา เมื่อจบลงตรงนี้วันนี้ข้อต่อนิด ก็เจ้า เพราะในบริวารนะ เมื่อพระราชาเห็นราชกุมารีคือลูกสาวที่รัก เข้ามาแล้วจึงได้ทรงตรัสว่านี่ลูกรัก เจ้ายังคงมีความสุขดีอยู่หรือ และมีอะไรบกพร่องบ้างในสิ่งที่เขาปฏิบัติ แก่เจ้ามีบ้างไหม ถ้ามันมีอะไรบกพร่องแล้วก็บอกพ่อนะ พ่อมีทุกอย่างที่จะให้ลูก สมเด็จพระนางรุจาจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระราชบิดาผู้ประเสริฐ หรือว่าคุณพ่อที่รักของลูก ก็หม่อมฉันได้รับความสมบูรณ์พูนสุขทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าค่ะ ที่หม่อมฉันมาวันนี้ตั้งใจจะเฝ้าครั้งนี้ก็เพื่อจะกราบทูลขอพระราชทาน พระราชทรัพย์สักหนึ่งพัน เพื่อไปให้ทานอย่างที่เคยทำมา ท่านี้ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเพ็ญสิบห้าค่ำพระเจ้าค่ะ เป็นวันที่เคยให้ทานเป็นกรณีพิเศษ เนี่ยแล้วลูกสาวลูกสาวเอาเม็ดแย่เข้าแล้วถ้าเป็นหมากรุกนะ ถ้าเป็นหมากรุกก็ถือว่าเอาเม็ดแย่เข้าไปแล้วแต่ยังไม่รุกขาด ประเดี๋ยวก็โดนรุกขาดนะว่ากันไป พระราชาพระราชบิดาจึงตรัสว่าทรัพย์ของพ่อนะมีอยู่ลูก ลูกนำไปใช้จ่ายในทางที่ไม่มีประโยชน์เสียเป็นจำนวนมาก โดยไม่รับผลอะไรเป็นเครื่องตอบแทนเลย นี่เจ้ายังจะคงอดอาหารในวันอุโบสถอยู่อีกหรือ อ๋อนี่ท่านรักษาอุโบสถทุกวันพระ เมื่อได้บุญมันมันไอการอดอาหารหรือว่าการรักษาอุโบสถนะลูก มันไม่ได้บุญดอกนะลูกนะไอ้บุญไอ้ทานนะไม่มี เรื่องบุญเรื่องกุศลนั้นเลิกคิดกันมันไม่มี โลกหน้ามันก็ไม่มี ได้การจะลำบากเปล่าๆไอ้ลูกจะทำไปมันลำบากเปล่าๆนะทำไปมันก็ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อบุญไม่มีบาปไม่มีโลกหน้าไม่มี คนเราจะทำดีหรือทำชั่วยังไงก็ตาม พอถึงแปดสิบสี่กัปก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง นี่นี่เราก็ไม่ต้องทำให้มันลำบาก อาจารย์ท่านบอกมาอย่างนี้นี่ลูกรักเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี คนที่บอกว่าไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ไม่จริงเป็น เป็นอะไร เขาเรียกว่าเป็นอะไร เขาก็เรียกว่าเป็น เป็นอุปาทาน หรือเป็นโอภาสเป็นแสงสว่าง นี่ลูกรักแกไปเชื่อใครนะมันไม่มีอะไรไปทำให้มันเกิดไม่เกิดประโยชน์เงินทองเรามีใช้เป็นประโยชน์ในบ้าน ให้มันมีความสุขตามลำพังตัวดีกว่าจะไปยุ่งกับชาวบ้านใครเขาจะอดเขาจะอยากก็ช่างเขา ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของลูกสาว นั่นลูกสาวก็กราบทูลว่าข้าแต่พระราชบิดา บัดนี้หม่อมฉันได้เห็นประจักษ์แล้ว ว่าผู้ใดคบคนพาล ผู้นั้นก็เป็นพาลไปด้วย ผู้หลงอาศัยคนหลงเชื่อหลงนะ ผู้หลงอาศัยคนหลงฟังให้ดีนะ ท่านบอกผู้หลงอาศัยคนหลง จึงหลงยิ่งขึ้น ข้าแต่พระราชบิดา พระองค์ก็ทรง พระองค์ก็ชื่อว่ามี ความหลงมีพระปรีชาสามารถ ฉลาดในการรู้อรรถธรรม เช่นไหนจึงกลับเป็นเช่นคนพาล ไอ้พาลนี่ก็แปลว่าโง่ ถ้าคนเราจะบริสุทธิ์ได้เองแล้ว คุณนายชีวกก็บวชหาผลไม่ได้โอ้ท่านย้อนหน้าฟัง ว่าคนเราถ้าจะบริสุทธิ์จริงๆก็อีตาคุณนายชีวกแกบวช ก็ไม่มีผลทำไมแกจึงต้องบวช คนส่วนมากไม่รู้อะไร พอได้ฟังคำของคุณนายชีวกก็หลงเชื่องมงาย เมื่อเบื้องต้นยึดผิดเสร็จแล้วก็ยากที่จะปลดเปลื้องจากหายนะไปได้ เหมือนปลาติดเบ็ด ยากที่จะดิ้นให้หลุดพ้นไปได้ฉะนั้น แหมลูกสาวเก่งจริงๆนะ ลูกสาวท่านเก่งมายื่นปั๊บก็ให้ทันได้เท่าแบบนั้น ตอนนี้ก็มาฟังต่อไป ท่านก็ตรัสต่อว่าขณะที่พระพระราชบิดา กำลังทรงดุษณีอยู่นั้นนะ พระนารุจาราชกุมารีจึงกราบทูลต่อไป ดุษณีหมายว่ากำลังที่พระพระราชานั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนะดุษณีเนี่ยว่ามันนิ่งเงียบเงียบ มันจบเรื่อง พระนารุจาจึงได้ราชกุมารีจึงกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระชนกเจ้า หม่อมฉันอยากจะยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบถวาย บัณฑิตบางคนในโลกนี้ รู้เรื่องในอุปมาเรือพ่อค้าเอาใหม่ บัณฑิตบางคนในโลกนี้รู้เรื่องด้วย อุปมากับเรือพ่อค้าที่บรรทุกสินค้าหนักเกินประมาณ ย่อมจะจมลงในมหาสมุทรได้ชั้นใด ชนผู้สั่งสมบาปไว้แม้จะทีละน้อยละน้อย ก็พอจะพอเพียบเข้าก็จะจมลงในนรกได้ฉะนั้นเหมือนกันเอาแบบสิมา มาเรื่องนรกกันแล้วพระราชาแกไปฟังว่ามันไม่มี แต่พระราชบิดาก็บอกว่ามีก็จะตีกันซะมั้ง เล่าเรื่องของท่านต่อไป ท่านว่ายังไงนี่ใครเป็นคนว่าเนาะ ท่านกล่าวแต่ว่าข้าแต่พระราชบิดา บุคคลใดคบสัตบุรุษมีศีล แล้วมีอสัตบุรุษไร้ศีลนะ บุคคลใดคบสัตบุรุษผู้มีศีล หรือว่าคบอสัตบุรุษผู้ไร้ศีล บุคคลนั้นย่อมเป็นไปตามอำนาจวินิจฉัยของผู้นั้นผู้นั้น คบคนเช่นใดก็เป็นเหมือนคนเช่นนั้น ย่อมติดนิสัยของผู้ที่ตนคบหาสมาคมด้วย เหมือนลูกศรอาบยาพิษ ย่อมเปื้อนแหล่งฉะนั้น นักปราชญ์กลัวแปดเปื้อนจึงไม่คบกับคนชั่ว ไม่คบกับคนชั่ว เพราะถือว่าใบไม้ย่อมมีกลิ่นเหม็น เพราะเอาไปห่อปลาเน่า แต่ใบไม้จะมี ใบไม้จะมีกลิ่นหอม ถ้าเอาไปห่อของหอม การคบกับนักปราชญ์ ก็จะทำให้คนนั้นเป็นนักปราชญ์ตามไปด้วยแหมท่านพูดเพราะพูดสวยจริงๆฟังของท่านไปนะ ถ้าคบกับคนตาบอดเราก็ตาบอดด้วย คบกับคนหูหนวกเราก็หูหนวกด้วย คบกับคนโง่เราก็โง่ด้วย คบกับคนพาลเราก็พาลด้วยรบคบกับคนดีเราก็ดีด้วยแหมท่านพูดน่าฟัง ท่านจึงได้นำเรื่องราวในอดีตพระนารุจาในท่านระลึกชาติได้ ท่านกล่าวว่าในอดีตหม่อมฉันเกิดเป็นชาย เป็นลูกในช่างทอง คบ คบหาปาปมิตรคือมิตรชั่วคนหนึ่ง จึงกระทำความชั่วไว้มาก เที่ยวทำชู้กับภรรยาคนอื่นราวกับว่าจะไม่ตาย แต่บาปกรรมยังไม่ไม่ให้ผลเหมือนไฟที่ เท่านะเหมือนไฟที่เท่าปกปิดไว้เหมือนกับไฟไอ้ถ่านไฟ แต่ว่าเวลาไอ้เท่าปกปิดไว้ไอ้เท่าเสียขี้เท่าขี้เท่า นี่ล่อเท่าแก่เขา ขี้เท่าปกปิดไว้ต่อมาหม่อมฉันก็ได้เกิดในตระกูลของเศรษฐี ได้คบหากับกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรมิตรที่มีความประพฤติดีงาม ผู้รักดีแล้วก็มีปัญญา เขาได้ชักนำให้หม่อมฉันทำแต่ประโยชน์ แต่ผลบุญที่ทำไว้ก็ยังไม่ได้ผล เหมือนกับขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ พอจุติจากชาติที่เป็นบุตรของเศรษฐี ฟังท่าน เจ้าบาปกรรมที่ทำไว้ในชาติที่เป็นบุตรของนายช่างทอง ก็ให้ผลต้องตกไปอยู่ในโรรุวะนรกไม่ช้านาน ครั้นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีความสุขใจ พอพ้นจากนรกนั้นก็มาเกิดเป็นลูกลาถูกเขาตอนนี่คนเจ้าชู้จะไม่ดีนะ เพราะเศษของกรรมที่ยังเหลืออยู่อีก ถูกเขาขี่หลังบ้าง ใช้เทียมรถบ้างนั่นแหละเป็นผลกรรมที่เป็นชู้พัญญาคนอื่น และจากชาติที่เป็นลาก็มาเกิดเป็นลิง ในป่า ถูกลิง ฮะ ถูกลิงนางฝูง ขบลูกอันดะ จะร้องเท่าไรแกก็ไม่ปล่อย ถูกลิงนางฝูง ก็ถูกลิงตัวเมีย ฮะ เขาเป็นนายเป็นหัวหน้าฝูงเนี่ย ขบอันดะจะร้องเท่าไรเธอก็ไม่ปล่อย ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส นั่นก็เป็นผลของการที่เป็นชู้ภรรยาคนอื่น จากชาติที่เป็นลิงก็มาเกิดเป็นโค ถูกเข้าตอนเอาไว้ใช้งานอยู่ช้านาน จากชาติที่เกิดเป็นโคก็มาเกิดเป็นกระเทย ในตระกูลที่มีความมั่งคั่งกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ก็แสนยาก มันยากจริงๆนั่นก็เป็นผลของการเป็นชู้ฮะ กับภรรยาคนอื่น พอพ้นจากชาติที่เป็นกระเทยไปได้ผลที่ทำไว้เมื่อสมัยเป็นบุตรของเศรษฐี มีเพื่อนดีก็เริ่มให้ผล จึงได้ไปเกิดเป็นเทพอักษรมีรูปงามนะมีรูปสวย อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามที่ได้กราบทูลมานี้เป็นกรรมที่เราทำและก็เป็นบุญหรือบาปก็ตาม ย่อมติดตามคนเราไปทุกๆชาติไม่มีหยุด ทำลงไปแล้วจะต้องได้รับผลของผลตามลำดับ ก่อนหลังทุกรายการหมายความไอ้การทำดีหรือการทำชั่วเนี่ย มันจะต้องมีผลแน่นอนแต่จะช้าหรือเร็วเพราะมันต้องเรียงกันเข้ามา ตอนนี้พระพุทธเจ้ายืนยันอีกแล้วสิว่าการระลึกชาติมันมีอยู่ เทวดามีจริงนรกมีจริงเห็นไหม บรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าพูดถูก ถ้าเราไม่มั่นใจก็ไม่ยากฝึกทิพยคุยาน ปุพเพนิวาสานุสติญาณ และปัญญาแบบเบาๆฝึกแบบมโนมยิทธิอย่างนี้สบายมาก อ่านพระสูตรอ่านชาดกจะมีภาพรู้จุดใจถอยหลังเข้าไปได้เลยด้วยสบายๆนี่ที่เตือนไว้ก็เพราะว่าเวลานี้คุณนาชีวกปรากฏขึ้นมามากราย คุยกันต่อไปว่าชายใดปรารถนาที่จะเป็นบุรุษทุกชาติไป ก็อย่าพึงเว้นจากภรรยาคนอื่นนะก็ให้พึงเว้นการไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเขา ให้เหมือนกับเท้าที่ล้างสะอาดแล้ว เว้นการแตะต้องเปลือกตมเช่นนั้น หญิงใด หวังจะเป็นบุรุษทุกชาติหมายว่าหมายก็หญิงใดอยากจะเกิดเป็นผู้ชายทุกชาติฮะ ถ้าได้ทำอย่างนี้ จงยำเกรงสามีให้เหมือนกับ บาทบริจาคของพระอินทร์ หมายความมีความเคารพสามีเหมือนบิดา ฉะนั้นผู้ใดปรารถนาทรัพย์ อยากจะมีทรัพย์มาก จะมีอายุยืน อยากจะมียศอยากจะมีความสุข ก็จงเว้นการบาปทั้งหลายเสียประพฤติแต่สุจริตธรรม ผู้ที่มียศทรัพย์สมบัติสมบูรณ์ ในโลกนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่เคยสั่งสมความดีไว้ในปางก่อนแล้วทั้งนั้น สัตว์ทุกเหล่ามีกรรมเป็นของตัว เป็นไปตามอำนาจของกรรมที่ตัวเองทำขึ้น นี่ทรงตรัสแบบนี้แม้สวยจริงๆทรงตรัสต่อไปว่าข้าแต่พระชนก พระองค์อย่าได้ทรงถือถ้อยคำของคนเปลือยกายคือคนแก้ผ้า ผู้มีความเห็นผิด หมายถึงว่าคนโง่เง่าเต่าตุ่นนั่นเลย โลกนี้มีโลกหน้าก็มี สมณพราหมณ์มีผลของความดีของความชั่วมี ขอพระองค์จงเชื่อถ้อยคำกัลยาณมิตรคือคนดี เช่นหม่อมฉันกล่าวเถิดพระเจ้าค่ะ เป็นนั้นว่าเมื่อพระนางรุจาราชกุมารี กราบทูลถึงอย่างนี้แต่ว่า ตั้งแต่เช้าตลอดคืนโอ้โหสอนพ่อลำบากนะ ลูกสอนพ่อนี่ลำบากเพราะพ่อท่านถือว่าท่านอาบน้ำร้อนมาก่อน ท่านเกิดมาก่อนดีไม่ดีเด็กสมัยนี้เขาไม่ว่าอย่างนั้น พ่อแม่จะไปสอนเพราะพ่อแม่ไม่ไม่มีปัญญา แต่เขามีปัญญาบอกนี่พ่อแม่จะมาสอนฉันนะ เพราะพ่อแม่มีความรู้ต่ำกว่าฉันแน่ เอาว่ากันไป ตามเรื่องของท่าน กล่าวแต่ว่าเมื่อพระนางรุจาราชกุมารี ทูลอย่างนี้ตั้งแต่ตลอดคืนก็ไม่สามารถจะเปลื้อง จะปลดเปลื้องความเห็นของพระราชบิดาให้ พ้นจากความเป็นผู้เห็นผิดได้มิจฉาทิฏฐิเราเห็นผิด ถึงแม้อย่างนั้นนางก็ไม่ไม่ละความพยายาม นางดำริจะหาช่องทางต่อไปอีก จะต้องหาอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อทำความนี้ให้สำเร็จให้ได้ให้สงเคราะห์พ่อเป็นการกตัญญูนะ จึงประคองอัญชลีแล้วตั้งอธิษฐานว่า ถ้าเทพยดาฟ้าดินมีอยู่ ก็ขอให้โปรดมาช่วยเปลื้องมิจฉาทิฏฐิของพระมหาชนกนี้เถิด จะได้เกิดความสวัสดีแก่สากลโลก แหมนี่ความจริงท่านระลึกชาติได้ คนที่ระลึกชาติได้นี้ไม่ใช่เรื่องเล็กการติดต่อเทวดาติดต่อกับพรหมติดต่อนรกสวรรค์มันก็เรื่องง่ายๆเพราะการระลึกชาติได้เป็นของยากอันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยัน ว่าแม้แต่พระนางรุจาราชกุมารี ท่านเป็นลูกของพระราชาซึ่งมีความสุขน่าจะมัวเมาอยู่ในความบันเทิง ก็ยังสามารถทำจิตของตนให้เข้าถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณได้โอ้ยน่าฟังนะ อย่างนี้ถ้าเป็นพระทำไม่ได้ก็ต้องคิดนะ ถ้าชาวบ้านเขาทำได้แต่พระทำไม่ได้นี่ก็ต้องคิด แต่ถ้าเป็นพระอย่างคุณนายชีวกก็ไม่แปลก ไม่แปลกไม่ต้องไปคิดก็โปเปตานังเพราะมันไม่มีผลก็หมดเรื่อง เออคุยกันไปครั้งนั้นมีพราหมณ์ มีพราหมณ์เทวดาองค์หนึ่งชื่อว่านารทะโอ้โธ่หนังสือดันเสือกเขียนว่าพราหมณ์ มีพรหมองค์หนึ่งชื่อว่านารทะหรือพราหมณ์ที่เป็นเป็นเทวดาก็ได้นะ ชื่อว่านารทะเป็นผู้มั่นอยู่ในเมตตากรุณานิพรหมพรหมไม่ใช่พราหมณ์ คอยหาโอกาสที่ให้ความอุปการะแหมท่านดีจริงๆนะ ถ้าท่านบนนี้ไปจากพราหมณ์ เกื้อกูลแก่ผู้อื่นอยู่เสมอ วันนั้นเห็นว่าพระนารุจาราชกุมารี กำลังจะพยายามทำความดีอย่างยิ่ง คือคือการกตัญญูกับบิดาให้บิดาเข้าใจถูก ควรที่จะช่วยเหลือให้สำเร็จลุล่วงไป นารทดาบสนี่ก็หมายถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง คนอื่นไม่มีใครสามารถที่จะปลดเปลื้องความเห็นผิดของพระเจ้าอังคติราชได้ ท่านจึงได้ทรงแปลงเพศเป็นบรรพชิต เอาภาชนะใส่สแลกข้างหนึ่ง คนโทนน้ำแก้วประพานอีกข้างหนึ่ง แหมสวยซะด้วย ใส่คานทองคำงาม แล้วก็มีงอนสวยวางเหนือบ่าเหาะมาโดยเร็ว ตรงก็ไปสู่จันทรปราสาท อันเป็นที่ประทับของพระเจ้าอังคติราช แล้วก็ยืนอยู่ณในอากาศเบื้องต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชา ยืนลอยยืนลอยในอากาศ ให้พระราชามองเห็นเล่นโกโก้ พระนารุจาราชกุมารีเห็นท่านนารทะมาดังนั้น จึงได้ลงมานมัสการ ส่วนพระเจ้าอังคติราชพอทอดพระเนตรเห็น ก็ทรงตะลึง ไม่อาจจะประทับอยู่บนราชอาสน์ได้จึงเสด็จลงมาประทับ ยืนอยู่บนพื้นแล้วแต่ถามว่าท่านมีวรรณะงามสว่างจ้าฮะ ส่องแสงสว่างจ้าราวกับพระจันทร์ในวันเพ็ญ อันนี้ท่านมาจากไหนกัน ท่านนารทะก็ตอบว่าอาตมาภาพมาจากเทวโลกเดี๋ยวนี้ มีนามว่านารทะ อืมเอาเขาแล้วสิ แล้วก็พระราชายังถามว่าการที่ท่านยืนอยู่บนอากาศเช่นนั้น มันน่าอัศจรรย์จริงๆท่านนารทะ ขอถามท่านสักหน่อยเถอะว่าเหตุใดท่านจึงมีฤทธิ์เช่นนี้นั่นแน่สงสัยสงสัย อาจารย์สอนมาเทวดาไม่มีนี่แอบมามีได้ ท่านนารทะจึงได้ทูลว่าอาตมาภาพได้บำเพ็ญคุณสี่ประการไว้ ในชาติก่อนคือหนึ่งสัจจะความจริง ความจริงนี้ต้องดีจริงนะไม่ใช่เลวจริงนะ สัจจะความจริงจริงทุกอย่างในด้านของความดี สองธรรมะคือทรงความดีไว้เป็นปกติ สามธรรมะการข่มใจไม่รู้อำนาจกับความชั่ว สี่จาคะบริจาคทานอยู่เป็นนิจ จึงมีฤทธิเดชจะไปไหนได้ตามความปรารถนาเร็วทันใจไม่ตอบสวย ตอบสวยมาก พระราชาจึงทรงตรัสถามต่อไป ว่าบุญมีหรือท่าน มาบุญญาฤทธิ์ที่ท่านบอกว่าน่าอัศจรรย์ ถ้าเป็นจริงอย่างอย่างอย่างท่านว่าข้าพเจ้าอยากจะขอถามบ้าง ว่าโปรดช่วยชี้แจงข้าพเจ้าด้วยเถิดนะชักสงสัยว่าเอ อาจารย์คุณนาชีวกว่าบุญไม่มีเทวดาไม่มีโลกหน้าไม่มีสุขทุกข์ไม่มีเกิดแปดสิบสี่กัปก็บริสุทธิ์ แต่ท่านนารทะมายันยืนต่อหน้านี่มันยุ่ง ท่านนารทะ จะได้กล่าวว่าขอถวายพระพร พระองค์ทรงสงสัยข้อใดก็ตรวจถามมาเถิด ท่านพระราชาจึงตรัสว่าข้าแต่ท่านนารทะ เขาพูดกันว่ามีเทวดา มีบิดามารดามีโลกหน้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีจริงหรือครับ ท่านนารทะจึงได้กราบทูลว่าที่เขาว่านั้น มันมีทุกอย่าง แต่ว่านรชนผู้หลงงมงายเท่านั้นที่เข้าใจว่ามันไม่มีโอ้โหจำให้ดีนะโยมนะ จำให้ดีนะที่เขาว่าเทวดาไม่มีโลกหน้าไม่มี ท่านนารทะพรหมท่านบอกว่าพวกนั้นมีความโง่งมงายจึงได้พูดแบบนั้น พระราชาจึงได้ตรัสว่าข้าแต่ท่านนารทะ ถ้าท่านเชื่อว่าโลกหน้ามีจริง ผู้ที่ตายไปแล้วมีที่อยู่นะสินะเพราะฉะนั้นคนที่ตายไปแล้วก็มีที่อยู่ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะขอยืมทรัพย์ท่านไว้ใช้ ในโลกนี้สักห้าร้อยเถิด นะเมื่อถึงเวลาเมื่อเมื่อถึงโลกหน้าเมื่อไปถึงโลกหน้าและข้าพเจ้าจะใช้ให้หนึ่งพันแน่ เอาที่ถ้าโลกหน้ามีจริงนะฉันขอยืมสตังค์ห้าห้าร้อย แต่ต่อไปเมื่อถึงเวลาไปถึงโลกหน้าแล้วฉันจะให้หนึ่งพันให้กำไรเท่าตัวเป็นดอกเบี้ย ฟังท่านนารทะท่านตอบ ท่านนารทะกล่าวว่าถ้าอาตมาภาพรู้ว่าพระองค์มีศีล จะทรงนำทรัพย์ไปเพื่อประโยชน์อะไร จะทรงนำทรัพย์ไปทำประโยชน์ อาตมาภาพจะให้ยืมสักห้าร้อย แต่นี่พระองค์ไม่มีศีล จุติจากโลกนี้แล้วไปแล้วนะก็ไม่แคล้วที่จะไปนรก ใครจะไปตามทวงทรัพย์พันหนึ่งในนรกได้เอาละสิพล่อเขาแล้ว ผู้ใดไม่มีศีลโอ้โห สุขสุขนี่ก็ตั้นตอบสวย ไม่มีศีลไม่มีธรรมทำแต่ความชั่ว เกียจคร้านในความดี โลกนี้บัณฑิตทั้งหลายก็ย่อมจะไม่ยอม ให้กู้หนี้ยืมสิน เพราะว่าไม่ได้คืนจากคนเหล่านั้น ส่วนผู้ขยันหมั่นเพียรทำกิจการงานมีศีลมีธรรม เขาก็ย่อมจะเอาทรัพย์มาเชื้อเชิญไปเอง เพราะมองเห็นว่าจะได้คืนโอ้โห ต่อยนิดไหมยาวไหม ในเวลาหนึ่งนาที เป็นนั้นว่าพระเจ้าอังคติราชหมดปฏิภาณที่จะโต้ตอบ แต่ก็ยังไม่ทรงคลายมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ท่านนารทะจึงได้กล่าวต่อว่าต่อไปว่าถ้าพระองค์ยังไม่ทรงละมิจฉาทิฏฐิ ก็จะเสด็จไปสู่นรกซึ่งเต็มไปด้วยความทุกขเวทนา เมื่อพระองค์จากนรกไปแล้วก็จะพบพระองค์เองว่า ฝูงแร้งฝูงกาและสุนัขฉุดคร่ามากิน ศีรษะขาดเป็นชิ้นๆน้อยแต่ชิ้นใหญ่ มีเลือดไหลนองใครจะไปทวงทรัพย์ในนรกนั้นได้ ถ้าพระองค์ไม่ไปเกิดในที่นั้นก็จะต้องไปเกิดในโลกันตนรก มืดมิดไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์จะส่องถึง หากลางคืนหากลางวันไม่ได้ ใครจะไปทวงทรัพย์ในโลกในโลกันตนรกนั้นได้โอ้โห ไม่กล้าไปนี่ก็ไม่เก่งจริงที่นะ ไม่กล้าไปทุนลงทวงในโลกนรกธรรมดาไม่กล้าไปทวงในโลกันตนรก บรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วนะ แหมถ้อยคำท่านกล่าวกันเพราะจริงๆหวังว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงคงจะพ้นสงสัยและสวรรค์และนรกนะ ใครก็ว่าเทวดามีไม่มีถ้าไม่มีก็ดูตัวอย่างนี้ คุณนาชีวก ท่านพระราชาท่านนี้เป็นลูกศิษย์ชนิดเดียวอย่างยุ่งวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาญาโยมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี